โอเค ก็ขอกล่าวสวัสดีผู้เล่นทุกคนนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Yu-Gi-Oh! DuelLinks ในโหมดของ Speed Duel นั่นเอง หลังจากที่ผมทำคลิป Rush Duel ไปเยอะนะ อันนี้ก็มาถึง Speed Duel แล้ว โดยวันนี้นะครับผมก็จะมาทำการเล่นตัวของ Deck Destiny Hero นั่นเองครับ ที่ล่าสุดทุกคนน่าจะเห็นแล้วก็คือตัว b a l i s m i ครับ เจ้า D Hero Malicious ครับ โดนเข้ากรงเลขสามไปนั่นเองนะ ก็ไอการที่โดน limit สามเนี่ย จะไปทับกับพวกไอการกับดักแรงๆครับ อย่างเช่นดีดตัวตัวแคกดาวตัวของไอซ์ดากอนอะไรพวกนี้นะ ที่มันโดน limit สามอ่ะก็จะทำให้กับดักแรงๆเราเนี่ยน้อยลง เพราะว่าเราต้องใส่เฉลี่ยกับ Malicious ไง เลขสามมันใส่รวมกันได้แค่สามใบนะ ซึ่งจริงๆ มันก็ยังเล่นได้อยู่นะ ถึงมันจะโดนแปดเลขสามไอไปตัวหนึ่งอ่ะเพราะว่า deck มันก็ตัวสำคัญสำคัญเนี่ยก็ไม่ได้โดน limit เท่าไหร่เลยทำให้เล่นได้ แล้วก็ที่สำคัญคือ skill ไม่โดน nerf ก็ถือว่าโอเคเลยนะสามารถเอาไปลง rank ได้นะ ใครเก็บตัวดิสโตเปียไว้เมื่อประมาณ สองสาม เดือนที่แล้วก็ถือว่าโชคดีไปนะ แต่ถ้าใครจะเริ่มทำ D-Hero ตอนนี้ผมก็ไม่รับประกันนะว่ามันจะอยู่ได้กี่เดือน <laughs> เพราะว่ามันก็เก่าแล้วนะ อาจจะโดนโคนามิ ban list เพิ่ม หรืออาจจะโดน nerf skill ลงในเดือนหน้าก็ได้ เพื่อเตรียมขายของใหม่ อะไรประมาณนี้หรือเปล่าผมไม่รู้เหมือนกัน เพราะว่า D-Hero เนี่ยอย่างที่บอกไปมันค่อนข้างถูกนะ คือถ้าท่านได้ดิสโตเปียกายเมื่อไหร่เนี่ย คือแบบที่เหลือก็สบายแล้วไอ้พวก D-Hero พวกนี้มันเป็นการ์ดฟรีหรือไม่ก็การ์ดจาก structure ไง ก็จะสามารถจัดง่ายอ่ะมันจัดไม่แพง แต่อยู่ที่ดวงนะว่าถ้าจะได้ดิสโตเปียกายเมื่อไหร่ แต่ก็ไม่รับประกันนะว่าอนาคตจะไม่โดน nerf ลง <laughs> ซึ่งในรอบนี้ครับผมก็จะมาเล่นผสมกับไอ้เจ้านี่ไปเลยนะ คือเจ้าของตัวซันไลอ่าเป็น Elemental Hero นะทำให้เกมบุกตรงนี้เรียกว่าค่อนข้างโหดขึ้น จริงๆก็สามารถเล่นแบบ pure ๆได้นะ คือไม่ใส่ E-Hero ไปใส่แบบ Monster Link แทนเพิ่ม หรือเอา Liquid ออกแล้วใส่เป็นพวกกับดักเพิ่มก็ได้เหมือนกัน อันนี้ก็จะเป็นแบบสาย D-Hero ล้วนนะ เป็นเน้นพวกการสามัญนะ ง่ายๆ ส่วนเรื่อง skill ครับที่เราใช้เนี่ยก็จะเป็นตัวของ Destiny Effect นะ ของเจ้า S นั่นแหละ skill นี้ก็ถือว่าดีมากเลยนะ <laughs> มีเอฟเฟกค่อนข้างเยอะดี ก็ skill นี้ครับ เอาบรรทัดแรกก่อนแล้วกันประโยคแรกนะ มันก็คือแบบเป็นข้อจำกัดแล้วกัน ใน Duel เนี่ยครับ ถ้าเราทำการอัญเชิญ normal summon Destiny Hero อ่ะ เราจะสามารถใช้ skill นี้ได้ ซึ่งถ้าเราใช้ skill นี้ครับ เราจะไม่สามารถทำการอัญเชิญ monster ทั้งแบบปกติแบบเซตหรือแบบพิเศษได้ครับ ยกเว้น monster ที่เป็น Destiny Hero และก็ monster ที่มาจาก Extra Deck คือเรียกได้แค่ สอง อย่างนี้เท่านั้นครับ Destiny Hero กับ Extra Deck ก็อย่างใน deck ผมอ่ะ มันจะมีตัวของ Elemental Hero Liquid อยู่ใช่ไหม ก็ไอ้ Liquid เนี่ยจะลงไม่ได้ครับ จบ <laughs> ใส่มาเพื่อรวมร่างอย่างเดียวครับ ลงไม่ได้ หรือสมมุติอ่ะ ผมลง Liquid ไปก่อนจะใช้ skill เนี้ยใช่ไหม ก็ไม่สามารถกด skill นี้ได้ สมมุติเราลง Liquid ไปแล้วอ่ะ skill เนี้ยก็ใช้ไม่ได้ จบ <laughs> ง่ายๆก็คืออย่าไปลงครับ ลงแค่ สอง อย่างพอ Destiny Hero กับ Monster Extra Deck อ่ะจำไว้แค่นี้พอ มาแล้วก็มี skill อีก สาม อย่างครับ ที่ใช้ได้หลังจากที่เราลง monster ปกติ D-Hero ไปแล้วนะเอฟเฟกต์แรกครับกดใช้งานเนี่ยจะทำการเซตตัวของฟิวชั่นครับไอยูโกนั่นแหละจากนอก deck ลงมาบนสนามใบหนึ่ง แล้วก็ทำการเสกตัวของเจ้า D-Hero Malicious ครับ เข้าสู่สายให้เราใบหนึ่งจากนอก deck ก็คือเสกมานั่นแหละ แล้วก็ skill ที่สองครับ กดใช้งานนะ monster บน field เราที่เป็นเลเวลแปดหรือสูงกว่าเนี่ยพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองร้อย เพิ่มตลอดเลยนะ แล้วก็ skill สุดท้ายครับ สามารถกดใช้งานได้ตั้งแต่ turn ที่สามครับหรือสูงกว่านะ คุณสามารถเอาการ์ดหนึ่งใบครับ Destiny Hero อ่ะที่โดน remove กลับเข้า deck จากนั้นก็ add D Hero Plasma จาก deck หรือสุสานขึ้นมือ แล้วก็เอาการ์ดในมือหนึ่งใบครับกลับเข้า deck ก็ไว้ขุดตัวของพลาสมาครับหรือหาก็ได้ขึ้นมือนั่นเอง ก็พลาสมาทุกคนน่าจะรู้จักความโกงของมันดีนะ อันนี้ก็จะเป็น skill ทั้งหมดของ Destiny Effect นั่นเองครับ ถือว่าค่อนข้างดีครับ ซับ D Hero ได้ดีมาก เพราะว่าอย่างแรกไอการที่เซฟิวชั่นมากับ Malicious เนี่ยมันทำให้เอฟเฟกของ Malicious ครับที่สามารถรีมูฟตัวเองเนี่ยเรียกมาได้เลยจาก deck ถัดมาก็เป็นตัว deck นะครับ ก็จริงๆ deck Destiny Hero เนี่ยก็จัดคล้ายๆกันหมดนะ มันจะต่างกันที่ตรงพวกการ์ดเวทกับการ์ดกับดักซะมากกว่า จะจัดไม่ค่อยเหมือนกัน จริงๆมันก็แล้วแต่งบคนด้วยนะว่าใครเก็บอะไรไว้บ้างเนาะ ก็ skill การ์ดผมขอไปไวๆเลยแล้วกันครับ ไม่งั้นมันเยอะนะ เพราะว่ามันมีหลายแบบเกิน D Hero Plasma ครับใส่มาตัวเดียวพอนะ ลงด้วยการสังเวยสามตัวครับเรียกแบบพิเศษเนาะ Negate effect monster ศัตรูครับที่หงายหน้าทุกตัว สู้ monster อีกฝ่ายตัวนึงครับมาเป็นอาวุธให้การนี้ แล้วก็ attack เพิ่มขึ้นตามที่สูบมา ถือว่าเก่งนะ ใส่ใบเดียวพอครับ มาเลเซียรีมูฟการ์ดนี้ออกนอกเกมอัญเชิญพิเศษตัวเองครับจาก deck ลงมาได้ ก็ข้อเสียของมันครับ อยากให้มันขึ้นมืออยู่ที่ดวงครับ ถ้าขึ้นมือคือโคตรเกะกะครับ บอกตามตรง <laughs> แล้วยิ่งถ้าใครขึ้นสองใบนี่โชคร้ายมาก Liquid ครับ ใช้แค่เอฟเฟกต์สองพอนะ ถ้าการนี้ครับถูกเอาไปเป็นวัตถุดิบในการฟิวชั่นฮีโร่ monster ลงสุสานหรือโดนรีมูฟคุณสามารถจั่วสองใบแล้วก็ทิ้งมือใบหนึ่ง ก็เป็นตัวที่ไว้ฟาร์มการ์ดในมือได้นะแล้วก็ตัวเป็นธาตุน้ำครับ ก็จะต่างกับพวก D-Hero ที่เป็นธาตุมืดเนาะ Decider ครับเอฟเฟกครับศัตรูที่เป็น monster เวลหกหรือสูงกว่าครับ ไม่สามารถ target การ์ดนี้เป็นเป้าหมายการโจมตีได้ อีกสองเอฟเฟกครับใช้ได้แค่หนึ่งครั้งในการ duel นะเอฟเฟกแรก ถ้าการ์ดนี้อัญเชิญลงมาในช่วง end phase สามารถเอาฮีโร่ monster จากสุสานขึ้นมือได้ใบหนึ่ง อีกความสามารถครับ เมื่อมีเอฟเฟกต์ยิง life สามารถทำให้เอฟเฟกต์นั้นเป็นศูนย์เอาการ์ดนี้ในสุสานขึ้นมือได้ ใช้จากสุสานนะเอฟเฟกต์สอง แล้วก็ดีอาร์เซเทียลเมื่อตีทำลายเวทหนึ่งใบที่หงายหน้า ยิง life ศัตรูห้าร้อย แล้วก็อีกความสามารถถ้ามือเราไม่มีการ์ดเลย เอาการ์ดนี้ในสุสานแล้วก็ D-Hero อีกใบหนึ่งสุสานออกนอกเกมจั่วสองใบเอฟเฟกต์นี้ไม่สามารถใช้งานได้ใน turn ที่เพิ่งลงสุสานก็ต้องรอก่อน turn หนึ่ง ถ้ามีสามใบใส่สามได้แต่ผมมีแค่สองนะใส่สองใบพอ ดิวดาร์กเมื่อลงครับเรียกเพื่อนจากมือตัวหนึ่งครับที่เป็น D-Hero พลังโจมตีเท่ากับตัวมันหรือน้อยกว่า อีกความสามารถเมื่อการนี้ตีตั้งการครับตีทะลุ def นะ Dreamer ครับเมื่อ D-Hero ของเราทำการ battle ถ้าการนี้อยู่ในสุสาน อาจจะพิเศษการนี้ลงมาได้ทำให้ monster ของเราที่ต่อสู้อยู่ไม่ถูกมาจาก battle แล้วก็เราไม่ได้ความเสียหายจาก battle นั้นด้วย ก็เอาไว้กัน D-Hero เราได้นะ แต่ใช้จากสุสานนะใบนี้ Dark Angel ครับค่อนข้างงงนิดหนึ่งนะเอฟเฟกต์แรกครับ ถ้าสุสานเรามี D-Hero สามตัว ทิ้งการ์ดในมือลงสุสาน แล้วก็เลือก D-Hero สุสานตัวหนึ่งครับ อัญเชิญลงไปบน field ศัตรู ความสามารถที่สองครับ ผู้เล่นที่ควบคุมการเนี้ยเมื่อใช้งานการ์ดเวทครับ ให้ negate การใช้งาน แล้วก็ทำลายทิ้งนะผู้เล่นที่ควบคุมนะ ก็คือการเนี้ยมันอยู่บน field ใครอ่ะไอคนที่ใช้อ่ะจะโดน negate นะความสามารถสุดท้ายในช่วง standby phase รีมูฟการนี้แล้วก็หนึ่ง D-Hero สุสานเอานอกเกม ผู้เล่นสองฝ่ายครับ เอา normal spell จาก deck มาวางไว้ top deck ก็คือไว้บนสุดนั่นเองครับ ทั้งสองฝ่ายเลยนะ ก็ Dark Angel เนี่ยไม่ต้องใส่ก็ได้ครับ แต่ด้วยการที่ผมมี Celestial ไม่ครบสามไง ผมเลยใส่ Dark Angel มาแทน เพราะว่าไม่งั้นเนี่ยมัน D-Hero มันจะน้อยเกิน ผมแนะนำว่าควรใส่ประมาณสักสิบใบนะ เพื่อทำให้เรากด skill Destiny Effect ง่ายขึ้น ไอ้พวกที่มันลงง่ายๆนะ ไอ้พวกนี้มันลงยาก อย่าไปนับมัน <laughs> ผู้พันครับ หา monster นักรบสามารถหาเวลซีต่ำกว่าได้หมดเลย หยิบเป็น Celestial หรือจะหยิบเป็น Liquid ก็ได้บัวมูลจับความ monster Cosmic ยิงการหมอบจอก negate มอน ดีดตัวดีดมอน อันนี้ทำลาย monster พันห้าขึ้นไป ก็พวกสามารถสามารถปรับได้ครับวันนี้พอยก็ใช้ได้นะกับดักใบนี้ก็น่าสนใจเหมือนกันครับ เป็นการที่เล่นคู่กับเผ่านักรบได้นะ สังเวยนักรบตัวหนึ่งทำลายการ์ดใบหนึ่งและได้จั่วหนึ่งแต่ผมไม่ได้ใช้นะ มันใช้ค่อนข้างยาก ผมเลยไม่ค่อยชอบ <laughs> Miracle ครับ เอาไว้รวมร่าง Elemental Hero นะ ใช้วัตถุดิบจากบน field หรือสุสานในการรีมูฟก็ต้องใส่ครับ เอามาเล่นคู่กับ Sunlight นั่นเอง Sunlight ครับ monster ของเราทุกใบครับพลังโจมตีเพิ่มขึ้น สองร้อย ตามธาตุที่ต่างกันบน field มีเอฟเฟกต์อีกสองอย่างครับ ใช้ได้แค่ turn ละครั้ง เอฟเฟกต์แรกเมื่อการ์ดนี้จะเป็นพิเศษ Add Miracle Fusion จาก deck ขึ้นมือได้ เอฟเฟกต์สอง เมื่อฮีโร่ monster ของเราครับใบอื่นอ่ะประกาศโจมตีหรือถูกโจมตี สามารถทำลายการ์ดบน field ได้ใบหนึ่งใส่มาสองตัวนะครับสำหรับมิลสับ Sunlight ใครมีหนึ่งก็ใส่หนึ่งได้ ก็ต้องใส่ตัวนี้เพิ่มมาถ้าใครมีหนึ่งใส่เป็น e x c u r a d i o ครับ เพราะว่าวิธีเรียกของมันเนี่ยใช้ E Hero กับ Dark Monster ซึ่ง D Hero มันเป็นธาตุมืดหมดเลยไง D Hero สองตัวในการรวมร่าง เมื่อลงแบบพิเศษ เลือกเลเวลสี่ต่ำกว่า D Hero ในสุสานตัวหนึ่งลด life point ศัตรูครับเท่ากับครึ่งหนึ่งของโจมตีนั้น ก็แรงสุดครับพันหกก็เข้าแปดร้อยอันนี้คือแรงสุดแล้วอีกความสามารถในระหว่าง turn ผู้เล่นก็คือใช้ turn ศัตรูได้ด้วย ถ้าการเนี้ยพลังโจมตีอ่ะมันแตกต่างไปจากเดิม ให้เลือกการ์ดอีกฝ่ายใบหนึ่งครับทำลายทิ้งแล้วก็ทำให้การเนี้ยพลังโจมตีกลับมาเท่าเดิมด้วยอ่ะก็สมมติพลังมันเหลือ สองพันห้าร้อยเงี้ยถึงใช้ได้ หรือกลายเป็น สามพัน ก็ใช้ได้ คือต้องไม่ใช่ สองพันแปดร้อยอ่ะถึงใช้เอฟเฟกต์ที่สองได้ครับ Trinity สามตัวฮีโร่ในการรวมร่าง ใน turn ที่ทำการอัญเชิญ Fusion Summon ครับ Attack จะกลายเป็นสองเท่าก็กลายเป็น ห้าพัน การนี้ตี monster ได้สามครั้งในหนึ่ง Battle Phase ครับ การนี้ไม่สามารถโจมตีโดยตรงได้นะลิงก์สองครับ X Wonder ครับ ใช้ฮีโร่สองตัวในการลิงก์ความสามารถครับ ถ้ามีฮีโร่ monster ลงมาในโซนที่ลูกศรการนี้ชี้อยู่ สามารถเลือกการ์ด Fusion Polymerization หรือ Change ที่เป็นความเร็วสูง ในสุสานครับใบหนึ่งเอามาเซตบน field เราได้เอฟเฟกต์นี้ใช้ได้แค่ turn ละครั้ง อีกความสามารถถ้าการ์ดนี้ถูกทำลายจาก battle ลงสุสานหรือจากเอฟเฟกต์การ์ดศัตรูอัญเชิญพิเศษฮีโร่ monster จากมือลงมาได้หลักๆครับใช้เอฟเฟกต์แรกเพื่อเอาฟิวชั่นกลับมาครับอีกสองตัวก็จะเป็นลิงก์สามนะครับก็เป็นฟินิกกับยูนิคอนนะ ใครจะเปลี่ยนเป็น Exceed rank สี่ก็ได้ครับพอ deck เรา rank สี่ก็เยอะเหมือนกันครับ Abyss Dweller ช่วงนี้ก็เถื่อนอยู่นะทุกคนน่าจะรู้ใช่ไหมเอามาแก้พวกเอฟเฟกต์สุสานได้หรือจะใส่เป็นดักริบิเลนเอามาเสริมพลังก็ได้เหมือนกันนะหรือใครจะไปใส่ลิงก์สองอีกตัวหนึ่งอย่างไอ้นักดาบเพลิงถ้าใครมีก็ใช้ได้นะแต่ผมไม่มีไอ้นักดาบเพลิงนั่นก็ดีเหมือนกันปั๊มพลังให้เพื่อนห้าร้อยได้ หรือก็จะเปลี่ยนเป็นฟิวชั่นอีกตัวหนึ่งอย่าง Adoration นี่ก็ได้นะอันนี้ก็เรียกง่ายดีตัวนี้ก็ใช้ได้นะ Destiny Hero หกดาว Dangerous ก็น่าสนใจเหมือนกันก็ลองเปลี่ยนดูนะสำหรับ Extra Deck อ่ะโอเคก็ประมาณนี้นะ skill ผมอาจจะพูดเร็วไปนิดนึงนะเพราะไม่อยากให้คลิปมันยาว มาครับถ้าพร้อมแล้วแล้วก็เราไปรับชมกันเลยดีกว่าครับไปกันเลย มาครับเราได้เป็นฝ่ายเริ่มหลังนะครับ ก็เริ่มก่อนเริ่มหลังก็ถือว่าดีหมดนะ ถ้าเป็นไปได้ผมอยากเริ่มก่อนมากกว่านะยุคนี้ <laughs> แต่ถ้าเจอเทนหยีนี่อยากเริ่มหลังนะ <laughs> ไม่อยากเริ่มก่อนเลย แต่มันอยู่ที่ดวงนะไอการเริ่มก่อนเริ่มหลังเนี่ย มาอีกฝ่ายเป็น Galaxy Eye ครับ เมื่อเราถือว่าดีนะขอแค่มี D-Hero ตัวหนึ่งครับที่สามารถลงแบบ normal ได้อะก็พอแล้วครับเพราะว่า skill เนี่ยครับ Identity Effect เนี่ยมันจะกดใช้ได้ก็ต่อเมื่อมีการอัญเชิญ normal D-Hero อ่าเพราะฉะนั้นขอแค่ไอตัวนี้พวกสี่ดาวหรือตัวนี้ขึ้นมือก็เล่นได้แล้วแต่สองใบนี้อย่าไปขึ้นนะมันลงปกติไม่ได้ <laughs> โอเคศัตรูเรียกโฟตอนดากอนครับ เขาเลือกที่จะยืนด้วยโฟตอนดากอนนะแล้วก็ยืนด้วยสองตัวเลยนะ ก็จะมีปัญหาตอนเราตีนะเพราะมันสามารถรีมูฟได้ มาครับเข้า turn เราจั่วการ์ดครับ อ่าลงเซเทียลไปครับ ใช้ skill ครับกดใช้งานนะ เลือกเอฟเฟกต์แรกเอาฟิวชั่นมาเซตแล้วก็เซกมาเลเซียเข้าสุสานเอฟเฟกต์ตัวนี้รีมูฟออกนอกเกมอัญเชิญตัวเองมาครับ แล้วก็ทำลิงก์สองครับเราเล่นเป็นตัวของเจ้า X Wonder นะ เอฟเฟกต์อีกตัวหนึ่งครับไอ้นี่ไม่ติด turn ละครั้งนะก็ใช้ให้หมดไปเลยเป็นไปได้ผมว่าแนะนำให้รีบเรียกไอ้ตัวนั้นจาก deck ออกมาให้หมดนะเพราะถ้าขึ้นมือนี่มันเกะกะมาหัก แล้วก็เปิดฟิวชั่นครับ เอา D-Hero สองตัวล้มล่าครับเล่นเป็นดิสโตเปียกายครับ ลงไปในโซนที่ไอ้เจ้านี้ชี้นะครับไอ้เจ้า X Wonder Effect X Wonder ครับเมื่อ monster ลงในโซนที่มันชี้ครับสามารถเอาการ์ด ฟิวชั่นหรือการ์ดที่ชื่อเชนที่เป็นความเร็วสูงหนึ่งใบจากสุสานครับมามอบได้ แล้วก็ดิสโตเปียเมื่อลงครับ เลือก monster D-Hero เวลสี่ต่ำกว่าครับเอา attack ครึ่งหนึ่งครับเข้า life ก็เข้าแปดร้อยนะครึ่งหนึ่งคือพันครึ่งหนึ่งคือแปดร้อยอ่ะแล้วก็ฟิวชั่นมามอบไว้ครับ กด skill สอง Destiny Effect ครับรวบแปดขึ้นทุกไปบวกสองร้อยแล้วก็ skill ที่สองของดิสโตเปียครับถ้าพลังโจมตีต่างจากเดิมนะทำให้เหลือเท่าเดิมครับแล้วทำลายการ์ดศัตรูใบหนึ่งก็เมื่อกี้มันกลายเป็น สามพัน ไงก็ทำให้กับ สองพันแปดร้อย แล้วก็ยิงการ์ดได้ผมก็ยิงโฟตอนไปเนาะ Miracle Fusion ครับผมเอา Wonder Hero ครับที่เป็นธาตุแสงกับเจ้านี่ที่เป็นธาตุมืดรวมร่างครับเพื่อเล่นเป็นซันไลท์นะ ตีครับเอฟเฟกต์ Sunlight ครับ เมื่อฮีโร่เบย์ของเราครับทำการโจมตีหรือต่อสู้เนี่ยหรือถูกโจมตีอะ ทำลายการ์ดใบหนึ่ง ศัตรูใช้เอฟเฟกต์ Photon Dragon หลบนะครับตอนแรกผมคิดว่าเอฟเฟกต์เขาจะเกิดก่อนนะแต่ของเราเกิดก่อนนะ ก็เจ้าของ turn เอฟเฟกต์น่าจะเกิดก่อนใช่ไหมผมไม่แน่ใจนะ จำสลับการ์ดเกมหมดแล้ว <laughs> ไม่ค่อยแม่นเรื่องกฎนะ อ่ากลับมาครับเอฟเฟกต์ Photon นะ อ่าซึ่งตัวนี้ครับกลายเป็นสามพันสองเพราะว่าเอฟเฟกต์ Sunlight เนี่ยมันจะเพิ่มพลังให้ฮีโร่ monster ของเราทุกตัวครับสองร้อยตามธาตุที่ต่างกันซึ่งผมมีแสงกับมืดเนี่ยก็บวกสี่ร้อยทุกตัวอ่าก็เป็นสามพันสองอันนี้กลายเป็นสองพันเก้า ศัตรูใช้ skill ครับเรียกเป็นเนโอครับ เอฟเฟกต์เนโอสามารถ negate การ์ดของเราได้ครับ อ่า ผมใช้เอฟเฟกต์สองครับของดิโตเปียครับ เอฟเฟกต์สองดิโตเปียเนี่ยสามารถเช็ค turn ศัตรูได้นะเอฟเฟกต์มาทำงานในระหว่าง turn ผู้เล่นไง พลังกลับมาเท่าเดิมครับทำลายการ์ดเหลือสองพันแปด โอเคทีนี้ก็ชนะนะ ตีปิดครับไม่มีอะไรละ ก็ประมาณนี้อันนี้ Liquid ไม่ขึ้นมือนะถ้า Liquid ขึ้นมือมันจะช่วยจั่วเราดีกว่านี้แต่ Miracle Fusion ขึ้นก็โอเคเหมือนกัน ใครจะใส่เพิ่มก็ได้นะแล้วแต่อ่าเพราะว่าจริงๆผมควรได้ Miracle Fusion อีกใบหนึ่งไงแต่ deck ผมมีแค่ใบเดียว เราได้ไปไฟล์เริ่มหลังนะครับศัตรูเป็น Trick Up Sleeve เป็น Black Magician ปึ๊บอ่ารอบนี้มี Liquid ครับ ก็จะสามารถฟิวชั่นไปเรียก Sunlight ได้นะ แล้วก็จะได้มีเอฟเฟกต์ในการจั่วสองที่หนึ่ง แล้วก็ดิวดาร์ขึ้นครับขอแค่ D-Hero ที่ลงปกติได้ขึ้นมือสักใบหนึ่งก็เล่นได้แล้วครับ วงแหวนครับหา Navigation นะ อันนี้เราอาจจะเสียเปรียบนิดหนึ่งนะเพราะว่าวงแหวนมันยิงการ์ดที่มันยิงการ์ดได้ไง อ่ะลงดิวดาร์ไปครับเอฟเฟกต์เมื่อลงครับเรียกเพื่อนที่พลังเท่ากับตัวเองหรือน้อยกว่าครับเรียกเป็นเจ้านี่ เอฟเฟกต์ตัวนี้เมื่อลงครับเลือกเอฟเฟกต์แรกครับ end phase สามารถเอาฮีโร่สุสานขึ้นมือได้ใบหนึ่ง กดใช้งาน Destiny Effect ครับเลือกเอฟเฟกต์แรกนะ เอาฟิวชั่นมาเซตแล้วก็เฟกตัวของมูลิเชียครับ เปิดฟิวชั่นครับที่ผมรีบเปิดฟิวชั่นก่อนเลยเนี่ยเพราะว่ากลัวเขาจะใช้เอฟเฟกต์วงแหวนครับยิงฟิวชั่นผม ก็เลยรีบใช้ฟิวชั่นก่อนเลยดีกว่าจริงๆอย่างที่บอกไปว่าเราควรใช้มูลิเชียให้หมดก่อนใช่ไหมแต่นี่ผมขอข้าม step นะกลัวโดนยิงไง Sunlight ครับหา Miracle เอฟเฟกต์ตัวนี้ครับจั่วสองทิ้งหนึ่งครับศัตรูเปิด Navigation ครับเรียก Black Magician มาครับแต่แน่นอนครับเอฟเฟกต์วงแหวนจะเกิดครับ รอบนี้ครับเขามีพี่โรดด้วยนะ ก็ผู้เล่นครับไม่สามารถรีมูฟการ์ดจากสุสานได้ ไอตัวเรานะอีกฝ่ายอ่ะไม่สามารถรีมูฟการ์ดจากสุสานได้ทำให้ผมไม่สามารถใช้ Miracle Fusion ได้นั่นเอง ไอเนี่ยผมจะใช้ไม่ได้ เขาใช้เฟกวงแหวนครับอันนี้เมื่อกี้ผมจั่วได้ Cosmic พอดีครับก็เลยใช้ยิงวงแหวนไป ถือว่าจั่วเทพพอดีนะ แล้วก็น่าเสียดายครับที่เรามีโบบุญเก็บไว้ครับก็คว่ำพี่โรสไหมครับ ทีนี้เราก็ใช้ Miracle ได้แล้ว แล้วก็รีมูฟตัวนี้ได้ด้วย เขาน่าจะใส่มาแก้ บี แอล เอส แหละไอ้ Black Luster อ่ะแต่ศัตรูยอมแพ้ครับ <laughs> เขารู้ไงว่าเรามีมี Miracle อีกใบหนึ่งการ์ดม็อบน่าจะไม่ได้ช่วยอะไรนะ โอเคก็ประมาณนี้ ถ้า Liquid ขึ้นก็สามารถทำ Sunlight ได้เหมือนกันแล้วก็จะได้การ์ดมือเพิ่มด้วย รอบนี้ได้เป็นฝ่ายเริ่มก่อนครับศัตรูเป็นประธานไคบ้าครับเป็นบลูอาร์นะ เวทขึ้นเยอะไม่เป็นไรครับขอแค่ D-Hero ขึ้นใบเดียวก็พอ นะโรโบตี้ไปครับ ทีนี้ก็ใช้ skill ได้ละมาครับกด skill แรก เอาฟิวชั่นมาเซตแล้วก็เสกมาเลเซียเข้าสุสาน มาเลเซียครับเรียกเพื่อนตัวเองมาเรียกตัวเองพูดผิด <laughs> เห็นไหมก็คือขอแค่ตัวเดียวขึ้นน่ะเราใช้ตัวนี้เรียกเพิ่มก็ได้ครับถ้าศัตรูแบบไม่ได้มี artifact หรือ D-Co move ก่อนนะเอ้ย D-Co move ไม่ได้นะเพราะว่าการกด skill เนี่ยมันจะไม่ขึ้น chain ทำให้จังหวะที่ศัตรูใช้ D-Co เนี่ยมันไม่มี แล้วก็เปิดฟิวชั่นครับ แต่ด้วยการที่แบบอะไรอ่ะอ่าวัตถุดิบ monster มันน้อยเกินเนี่ยอาจจะเรียกอะไรมากไม่ค่อยได้ผมก็เลยฟิวชั่นเป็นดิสโตเปียเลย ไม่ได้ทำลิงก์เป็นเจ้า X Wonder ไงเพราะ monster มันไม่พอ อ่ะยิงไลน์ครึ่งหนึ่งครับเข้าไปแปดร้อยนะพลังครึ่งหนึ่งคือแปดร้อย แล้วก็ใช้ skill ครับ เรียกตัวเองมา กด Destiny Effect ครับเลือก skill สอง เวลแปดขึ้นไปครับบวกสองร้อยเนาะกลายเป็น สามพัน ทีนี้ก็ใช้เอฟเฟกต์ยิงได้แล้ววางการ์ดสามใบครับจบ turn อันนี้แผงเราเราค่อนข้างดีครับมี negate monster ครับตัวนี้ครับสามารถยิงการ์ดได้ไปหนึ่งคอยมีกับไซโคนครับยิงการ์ดหมอบได้ถ้าศัตรูเป็นสายกับดักเนี่ยไอ้พวกนี้จะได้เปรียบแต่ถ้าเป็นสาย monster เนี่ยก็มี negate ทีหนึ่งแล้วก็ยิงการ์ดได้ทีหนึ่ง ถือว่าค่อนข้างสมดุลครับ อ่าพิเศษครับ ผมเปิดจอก negate ไปเลยนะกลัวเขามีทิ้งจั่ว กลัวเขาเป็นแบบสายเน้น monster เน้นเวทไง ทำลิงก์หนึ่งครับเรียกเป็นไอ้เจ้าลิงคูริโบครับค่อนข้างน่ารำคาญครับ หมอบการ์ดสองใบครับ ไซโคนครับยิงการ์ดหมอบ คอมิกครับยิงการ์ดหมอบ <laughs> พอดีเป๊ะเลยซึ่งโคตรดีครับโดนค้ามาคัดสองใบเลยเกือบไปครับ <laughs> มาเข้า turn จั่วครับ อ่าลงดิวดราไปครับเรียกมาตั้งตีครับ ดิโตเปียครับพลังเหลือเท่าเดิมครับทำลายการ์ดหนึ่งใบครับอ่าตีไป จริงดิโตเปียนี่มันเอามาแก้สมายเวิร์นะในอนิเมะ <laughs> เอามาแก้ยูยะ โอเคก็ประมาณนี้เนาะสำหรับ replay อัญเชิญดิวดราร์กไป เอฟเฟกต์ดิวดราร์กเมื่อลงครับเรียก D-Hero ไปหนึ่งครับ attack เท่ากับหรือน้อยกว่า มาเลยเซเลเทียล แล้วก็ skill ใช้ได้เมื่อเรามีการอัญเชิญ normal monster D-Hero นะถึงกดใช้ได้ ใช้ skill แรกก่อนเอาฟิวชั่นมาเซต เสกตัวของมาเลเซียเข้าสู่สาร เอฟเฟกครับไปไกลๆเลยมาเลเซีย ทำเพื่อลด deck แล้วก็ทำลิงก์สองเหรออืมโอเคทำลิงก์สองก็ได้ เอาเซเทียลลงไป นะครับลิงก์สอง แล้วก็มาเลเซียตัวสุดท้ายครับ ออกมา แล้วก็ฟิวชั่น อัญเชิญเป็นดิสโตเปียดีกว่าใช้ D-Hero สองตัวในการรวมร่างครับ เอฟเฟกต์ของ X Wonder ครับ ถ้ามี monster ฮีโร่ลงมาครับ แล้วก็ตัวนี้เมื่อลงแบบพิเศษ เลือกตัวไหนก็ได้นะ พลังเท่ากัน เอาไป แปดร้อย ครับ ยิง damage ไป แล้วก็หมอบการ์ดฟิวชั่นมา ใช้ skill สองของเราครับ อ่า บวกสองร้อยทุกตัวเวลแปด หมอบดิดตัว Miracle ไม่ควรขึ้นว่ะ <laughs> จบ turn ใส่ใบเดียวเราชอบขึ้น ต้องไปใส่สองใบแล้วมั้งแต่ผมมีแค่ใบเดียวไง
だから。
คอนมิกครับ โอ้โห ไอ้พวกนี้ เริ่มหลังมันเรียงการ์ดกันหรือไง ไอชิบหายมันโดนดีดตัวอีกอีเวน อ๋อ มันรู้นี่หว่า <laughs> ลืมไปมันรู้
私は魔法カード
โอ้
第一楽章を発動。
deck deck ของยูซูนะ ชื่ออะไรนะ เมโลเดียส ตัวโปรดผมเลยนะยูซูเนี่ย
幻想の乙姫。
เสียดายอาร์ควีบทน้อยไปหน่อย อ่ะฮะ เรียกเพื่อนมา มันลงแบบพิเศษนี่หว่า ยังไม่ได้ลง normal ปล่อยไปเถอะ มันคงจะมีพลังทำให้เหลือศูนย์สินะ
幻想の乙女。
รอยิงตัวใหญ่ดีกว่า มันจะฟิวชั่นหรือเปล่า หรือว่ายังไงเนี่ย ยังไม่ได้ normal summon นะครับ นะเปลี่ยนร่างครับ ฟอร์มซอง เล็กตัวใหญ่มา โอ้ย เรา chain ไม่ได้นี่หว่า ลืมไป อ่า เราใช้ chain ตรงนี้ไม่ได้นะ มันเป็นผลจาก skill กดเอฟเฟกครับ ถึงทำลายไปก็ไม่ได้ negate effect อยู่ดี งั้นปล่อยไปก่อน ให้โซนมันลกอย่างนั้นแหละ
私はソプラノの効果で。
อือหือมันฟิวชั่นจากสนามป่ะ เอ้าพลาดป่ะเนี่ยพี่ คุณสามารถโดยใช้ monster ที่เราควบคุมอยู่ครับ รวมถึงการ์ดไปนี้ อ่ะ skill ครับ ผมต้องยิงเขาไปเลย ทีนี้เขาก็ล้มล่างไม่ได้ละ มาใช้แค่จากบน field ไง ตอนนี้วัตถุดิบเขาไม่พอ
これで私はターンエンド。
มาครับถึง turn เราแล้ว มาเข้า turn จั่วการ์ดครับ โอ้โหพัดมาไอ้พวกนี้คือแบบไม่ควรขึ้นมือเนี่ย โอเคครับฟิวชั่นไปเลย ฟิวชั่นเรียกสไลด์แหละ เราเอาวันเดอร์กับพัดมาไปรวมร่าง เกกาครับ <laughs> ทำไมมันจั่วได้แต่การ์ดแบบนี้วะ ผมจะเอาซันไลมายิง monster เขาเลย อ่าพัดมาเกกา skill สามเราที่หยิบพาร์ทมาเนี่ย สามารถหยิบจากสุสานได้นะ ไอ skill ตัวละครนะ เสียดายเรามี Miracle Fusion ใบเดียวนะ เอฟเฟกต์ซันไลไม่เกิด เพราะอยู่ในมือแล้ว
そうはいかない。
โว้ trap สอง
カードオープン。
แต่ซันไลครับ เพิ่มพลังให้ฮีโร่ทุกตัวเนอะทำให้เราสามารถใช้เอฟเฟกต์ดิสโตเปียการ์ได้ครับ อ่ะ ก่อนตายครับ เหลือเท่าเดิมแล้วทำลายทิ้ง โอเค มา มอบการ์ดครับ มือเหลือศูนย์ครับ turn ที่แล้วเรามีตัวของตัวนี้ครับ Celestial รีมูฟการ์ดนี้ครับ แล้วก็เพื่อนออกนอกเกมนะ ใช้ได้เมื่อมือมือเหลือศูนย์เอาตัวนี้ก็ได้ จั่วสองใบครับ โอ้ไอชิบหาย <laughs> มันจั่วได้แต่อะไรวะเนี่ย <laughs> มาช้าไปนะลิควิด โอเค แล้วก็ Miracle Fiction จบเกมได้อยู่แล้ว ศัตรูมี monster ใบหนึ่งนะ น่าจะกันเราไม่ไหวหรอก เอา X Wonder แล้วก็ เออไม่ไม่ไม่ X Wonder เออต้อง X Wonder ว่ะ X Wonder แล้วก็น่าจะต้อง Dystopia แล้วกัน ฟึบฟึบ โอเค มาครับสไลด์ เห็นไหมผมลงตัวนี้ไม่ได้นะ เพราะว่าเราใช้ skill ไปไง หาลงตัวนี้ครับดิวดัก นี่จบเกมแล้ว เหลือ skill สามเนาะไม่ต้องใช้ก็ได้มั้งอ่า battle ครับ ถ้าไม่ถ้าไม่มีใครลอยก็จบเกมครับอ่าไม่มีเนาะ โอเค อันนี้ก็รู้สึกเหมือนมือจะเน่าๆไงไม่รู้แฮะ <laughs> แต่ก็ชนะได้นะ โอเคครับ ก็จบเป็นที่เรียบร้อยครับ กับการเล่น deck Destiny Hero ครับ ที่ใช้ skill Destiny Effect นะ แล้วก็จะมีการผสมกับตัวของ Sunlight เข้าไปนั่นเองนะสำหรับ deck นี้ ก็ในนี้ครับยังเก่งอยู่นะสำหรับ deck เอ ดี Hero เนี่ย เพราะว่า skill มันค่อนข้างดีอะเอาจริง Destiny Effect นะ แต่มันก็คงสู้แบบไอ้พวก Black Luster หรือเทนยีตอนนี้ไม่ได้นะ เพราะไอ้พวกนั้นมันมันโหดเกิน <laughs> แล้วก็เรามี limit แล้วไง แต่เขายังไม่มี limit นะไอ้เจ้าตัวนี้โดน limit สามไปทำให้กับดักแรงๆเราน้อยลงนั่นเองนะ แต่โดยรวมครับก็ถือว่ายังเอาไปไต่ rank ได้นะ สามารถแบบไปไต่ rank จริงๆจังๆได้อยู่ แต่อาจจะแพ้ตอน rank สูงๆหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจครับ อาจจะต้องวัดดวงครับ ถ้าการ์ดเราขึ้นดีกว่าก็โชคดีไป อะไรประมาณนั้น โอเค การ์ดแต่ละใบครับ ไอ้พวกพลาสมาครับ จะเป็นการ์ดฟรีนั่นเองครับ นี่ได้จาก S ครับ มาเลเซีย ได้จากอัพเวล S เหมือนกัน มันได้แค่สองใบแล้วตัวนี้ Liquid ครับ ได้จากตัวของบล็อก Shining Sunlight แล้วก็ไอ้เจ้า Sunlight ครับ ไอ้ตัวนี้ก็อยู่ในบล็อกนี้เหมือนกัน Decider เป็นการ์ดที่ได้จากการ craft พ่อค้าดำครับ เข้าไป craft จากไอ้เจ้านี้นะ Celestial ครับ ได้มาสองใบครับ จาก Structure นะ ถ้าใครอยากได้สามเนี่ยก็คือต้องเติมซื้อเท่านั้น แต่สองใบก็ใช้ได้นะ แต่ถ้าสามใบก็ดีกว่า ดิวรัก Dark Angel แล้วก็ Dreamer ครับ อยู่ใน Structure เหมือนกันครับ Destiny Rule ดิวดาร์กนี่มันให้มาสามใบเลยนะ ใจดีมาก แต่มันก็ให้ไอ้นี่มาแค่สองใบครับ เราก็ต้องเติมซื้ออยู่ดีนะ ผู้พันครับ ได้จากแพ็ค อ่าไอ้นี่นะ แพ็คการันตีของมัน Special Set วอมูนสามันสามันนี่มีอะไรที่มันใช้ได้ก็ยัดมาเลยครับทุกคน <laughs> มันจะไม่เหมือนกันไงอ่าสามันแต่ละคนเนาะอ่า Miracle ครับ อันนี้แนะนำให้รีบเปิดตอนบล็อกลดราคาครับ อยู่ในบล็อกของจังเดทอยเยอร์หรือใครรวยหน่อยเจ้าเปิด selection box ก็ได้เหมือนกัน ก็เสียประมาณ สองพัน ป่ะ น่าจะการันตี แล้วแต่นะจะเปิดบล็อกไหนก็ได้ Cosmic ครับใครจะใส่ไซโคนก็ได้เหมือนกันครับแล้วแต่ครับเอามายิงการ์ดหมอบนะ หรือยิงพวกเวทต่อเนื่องได้ จอครับอันนี้ไว้ในเกม monster ใครจะใส่หอกด้วยก็ได้นะมีจอกมีหอก <laughs> ดีดตัว อ่า สามารถเปลี่ยนได้นะแคกดาวก็ดีเหมือนกันอันนี้ก็เปลี่ยนได้เหมือนกันครับใช้ warning point ก็ได้อะไรก็ได้ครับกับดักนะ ดิสโตเปียกายครับสำคัญสุดถ้าจะใน deck นี้คือต้องมีเลยเปิด Thunder ครับอยู่ที่ดวงครับว่าจะได้เร็วหรือได้ช้า สไลด์ครับอยู่บล็อกมันเองเนาะ เอ็กคูลาดิโอมิอ๋อต้องไปเปิด starter นะใครมีสไลด์ใบเดียวเนี่ยแนะนำว่าให้ติดเอ็กคูลาดิโอไว้เพราะว่ามันเรียกค่อนข้างง่าย Trinity เหรอได้จาก Dark Destiny เนาะหาไม่ยาก แล้วก็ลิงสามันอาจจะมี X Wonder อันนี้ยูบอสได้กับ Thunder นะ เออก็อาจจะต้องเปิดหาติดไว้ด้วยสักใบหนึ่งก็ดีนะใครเล่นฮีโร่เพื่ออนาคตได้ใช้ แล้วก็ถ้าใครมีเจ้าลิงก์นักดาบเพลิงครับไอ้ลิงก์สองอ่ะก็สามารถใส่ได้นะอันนี้ผมไม่มีผมเลยใส่เป็น Nightmare Phoenix Nightmare Unicorn หรือจะใส่เป็นแรงค์ซีสามันก็ได้เหมือนกันนะเพราะว่า deck เราก็มีเวลซีสามันเยอะเหมือนกันอ่ะก็อาจจะได้ใช้ โอเคก็ประมาณนี้นะถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามช่องผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับไว้เจอกันคลิปต่อไปนะครับผม